ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าเราทำไมจะต้องมานั่งดูคนนั่งทำอะไรก็ไม่รู้หน้าคอมด้วย ใช่ไหม เนี่ย คนเนี้ยเขามาทำอะไร และนี่แหละความลับของผมกัปตัน นี่คือไลฟ์สไตล์ของประธานบริษัทนั่นเอง อีคุณสวน และแน่นอนในช่วงเวลานี้เด็กม.6 ทุกคนต้องทำพอร์ตอยู่แล้ว ถูกไหม ทุกคนคะ นั่งทำทั้งวัน ได้แค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆ แค่นี้ เออ ไม่ไหวแล้วมึงเอ้ย และแน่นอน พอเราทำงานไปนานๆปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ จะเกิดนี่ค่ะ แน่นอนค่ะ พอเครื่องเราแฮงก์เราทำอะไรคะ ทำอะไรคะทุกคน เล่นเกมค่ะ เล่นเกมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่เขาไม่ได้จ่ายให้แกมาโฆษณาเนี่ย ถามว่าเล่นแล้วคลายเครียดไหมคะ ดูผลลัพธ์ค่ะ คนจริงตีป้อมเว้ย ต่อไปเล่นเกมอะไรคะ พอเล่นเกมออนไลน์เสร็จแล้ววันวันหนึ่งทำอะไรบ้าง เล่นบอร์ดเกมค่ะ บอร์ดเกมที่เป็นการ์ดเกมโปเกมอน เอ้ย เขาไม่ได้จ่ายนี่หว่า โอเค พอใจแล้ว และด้วยท่าทางการสับไพ่ที่ราวกับเซียนไพ่ป๊อกเด้ง เราเล่น ไม่ได้เล่นเซียนไพ่ป๊อกเด้งหรอก แต่ถามว่า เอามาแล้วเล่นกับใคร นี่คือคำตอบค่ะ โอเค จั่ว prize card แล้วก็จั่วไพ่7ใบ โอเคไหมครบไหมโอเค ครบ เอาต่อไป จั่วไพ่7ใบ โอเค ครบป้า เออ ครบครบ บางทีเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ สุดยอด และวันๆของคนเหงาๆอย่างแบบเรานะคะ ทำอะไรต่อคะ วาดรูปสิคะรออะไร ก็คนมันเหงาอะเนาะ โถ แล้วถามว่างานจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ไปดู เป็นไง หล่อเท่นะ เออ เรานี่มันเก่งจริงๆเลย เอ้ย หล่อเท่ขนาดนี้ สุดยอด ทุกคนคะ ในยุคนี้เราก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็นออนไลน์เนาะ ไลฟ์สไตล์ของเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยไปด้วย เพราะตอนนี้เป็นยุคโควิดเนาะ ออกไปไหนไม่ได้ อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งที่ไม่พูดถึงของตัวเราเองไม่ได้เลยก็คือ ซื้อของออนไลน์ เช่น อัลบั้มเพลง เป็นต้นหนึ่งแล้ว สองก็อัลบั้มเพลง ถามว่าสามคืออะไร เดาสิคะสามคืออะไร สามคือมังคุดค่ะ
ว่าตัวถัดไปจะเป็นอะไร เป็นมังคุดค่ะ
โอ้ไม่ใช่ สามคือนี่ค่ะ อัลบั้มเพลงอีกแล้ว ค่ะ คือไม่ทำอะไรนอกจากซื้อของออนไลน์ เนาะ และนี่ค่ะ คือไลฟ์สไตล์ทั้งหมดที่เราได้ทำมาทั้งหมดตั้งแต่ปิดโควิดมา และช่วงนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมใส่หน้ากากล้างมือ เพราะว่าตอนนี้สายพันธุ์โอไมครอนก็เข้า มาถึงว่าเริ่มแพร่ระบาดแล้วนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันที่จุฬานะคะ อยากไปเยี่ยมเยียนอาจารย์กันมากเลยค่ะ อยากเยี่ยมเยียนทุกคนนะ สวัสดีค่ะ ชีวิตวันๆของเด็กทำ port ทำ port ทำวิดีโอต้องทำอะไรก่อนทุกคน ทำวิดีโอต้องทำอะไรก่อน storyboard ไง เออ ทำ storyboard ตอนนี้ตายแล้ว งั้นไป มาดูตอนถ่ายทำกัน รู้ว่าทำคอนเทนต์แต่จะแพ้ทุกตาแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ตามลงมาตามลงมาตามลง โอเคมุมนี้แหละ ไอ้คนที่มันนั่งโง่ๆหน้าคอมเนี่ยนั่นคือใครไอ้เนี่ย และนี่แหละความลับของผมกัปตัน อ่ะกัปตัน เออ โอ้